สวัสดีนักเดินทางทุกท่านครับ ผม PhD.REYNOLDS และวันนี้เราอยู่ด้วยกันกับคอนเทนต์ Nahida C ศูนย์ สำรวจเนื้อเรื่องทำ damage ครบจบในตัวเดียว กดหรือข้ามดีนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับก็ต้องเริ่มจากการแนะนำตัวละครกันก่อนเนาะสำหรับท่านเทพแห่งพฤกษานะครับผม Nahida หรือว่าคุสนาริเป็นตัวละครธาตุไม้ ห้า ดาวนะครับแล้วก็ใช้สื่อเวทนะครับผมเป็นอาวุธนะครับโดยหลักๆนะครับหน้าที่ที่ ซี ศูนย์ เนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็น Support Dendro นะครับผมซึ่งเติบโตนะครับหรือว่า Ascent เป็นค่าชำนาญธาตุหรือว่า Elemental Mastery นั่นเองนะครับผมโดยจะมีค่าชำนาญธาตุหรือ Elemental Mastery อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า กันเลยทีเดียวเนาะลำดับถัดไปก็ไปที่สกิลที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของท่านเทพแห่งพฤกษากันดีกว่า ซึ่งนั่นก็คือ All Schemes to Know นะครับผมซึ่งสกิลนี้นะครับสามารถใช้ได้ สอง โหมดด้วยกันเนาะไม่ว่าจะเป็นการกดแตะนะครับผมก็จะทำ damage นะครับเป็นวงนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะกดค้างนะครับผมก็จะมีลักษณะเหมือนกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับผมเมื่อเราลากกรอบสี่เหลี่ยมนี้ผ่าน monster นะก็จะเป็นการ mark monster เหล่านั้นไว้ด้วย Seed of Skandha นะครับผมจะสามารถ mark ได้สูงสุดถึง แปด ตัวด้วยกัน เรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เมื่อเราทำปฏิกิริยาธาตุนะครับใส่ monster ตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะที่โดน mark นะครับผมตัวอื่นๆทุกตัวนะครับจะโดน damage ทั้งหมดเลยนี่ เห็นไหมครับว่า damage เนี่ยรุนแรงมาก เรียกได้ว่าทีเดียวเนี่ยหายไปเลยนะครับผม แล้วก็ damage ที่ทำได้เนี่ยก็เป็น damage ธาตุไม้อีกด้วยนะครับ ซึ่ง damage ธาตุไม้เนี่ยก็สามารถที่จะทำปฏิกิริยาอื่นๆต่อเนื่องได้อีก ไม่ว่าจะเป็นการสร้างมะเฟืองจากปฏิกิริยา bloom หรือว่าทำปฏิกิริยากับไฟฟ้านะครับผม บีบอัดแพร่ขยาย หรือภาษาอังกฤษที่เราจะเรียกว่า aggravate กับ spread นั่นเองนะครับผมในส่วนตรงนี้ แล้วในแง่ของการสำรวจนะครับ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากเลยนะครับผมไม่ต้องปีนเขาไปเก็บของอัพตัวละครให้ยุ่งยากอีกต่อไป เพราะเราจะใช้ All Scheme to Know ในการสแกนเก็บของครับผม ซึ่งเรียกได้ว่าชีวิตนี้ easy มากๆเลยเนาะสำหรับใครที่เป็นสายสำรวจเนี่ยก็น่าจะถูกใจสำหรับสกิลนี้กันนะครับผม แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นครับผมสำหรับสายเนื้อเรื่องนะ น้อง Nahida นะครับผมสามารถอ่านใจตัวละครได้อีกด้วยนะครับผมซึ่งจะทำให้ผู้เล่นสายเนื้อเรื่องเนี่ยทราบข้อมูลนะครับว่า เอ็น พี ซี แต่ละตัวเนี่ยมีความคิดอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมในส่วนนี้เนาะก็ถือว่าเป็นสกิลที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็น signature ของ Nahida กันเลยทีเดียว นี่ยังไม่รวม passive อย่างอื่นที่ทำให้สกิลนี้เนี่ยแรงและก็โกงอีกนะครับผมในส่วนของการ combat นะครับผมหรือว่าการจัดทีมนะครับผมน้อง Nahida เนี่ยไปได้กับหลายๆทีมมากๆเลยนะครับผมก็ยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นนะครับโทมัสเบอร์เจียนเนาะโดยนำทีมโดยท่านคามิซาโตะอายาโตะนะครับผมหรือว่าจะเป็นนีลู Bountiful Core นะครับผมซึ่งนำทีมโดยน้องนีลูนะครับหรือจะเล่นเป็นทีม Aggravate ก็ได้นะครับกับท่านมหามาตราคนนี้นะครับผมเรียกได้ว่าทำ damage กันแบบรุนแรงสุดๆไปเลยเนาะหรือไม่ว่าจะเล่นกับตัวละครธาตุไม้อย่างอาจารย์ทริกกานาลีก็สามารถเล่นได้ดีเช่นเดียวกันนะครับผมเรียกได้ว่า damage เนี่ยจัดจ้านมากเลยนะครับผมสำหรับทีมธาตุไม้เองนะครับแล้วก็ลืมไปไม่ได้เลยเนาะสำหรับทีม Hyper Bloom เนาะก็ฮอตฮิตมากๆเนาะสำหรับทีมนี้เนาะก็จะไม่ใช้ไรเดนก็ได้นะครับใช้เป็นคุกิชิโนบุก็ได้นะครับผมได้ damage ด้วยแล้วก็น้องชิโนบุเนี่ยสามารถ heal ได้ด้วยนะครับผมหลายคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยอาจจะต้องใส่อาวุธดีแบบมากเวอร์วังหรือเปล่านะครับผมสำหรับน้องนะครับผมสามารถใส่ตัว Magic Guide ได้ซึ่งก็เป็นแค่เพียงสมุดสามดาวเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งน้องนะครับมีแค่สมุดสามดาวก็สามารถที่จะจบคอนเทนต์ End Game ได้แล้วนะครับผมเรียกได้ว่าเล่นได้ทุกคอนเทนต์เลยเนาะสำหรับ Nahida C ศูนย์ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์การสำรวจเดิน world เก็บของเล่นเนื้อเรื่องหรือว่าคอนเทนต์ที่สุดแสนจะตึงมืออย่าง Abyss ก็ตามนะครับผมก็สามารถใช้น้องได้ยันจบคอนเทนต์ที่ยากที่สุดของเกมกันเลยทีเดียวนะครับก็สำหรับสายฟรีนะครับผมหรือว่าสายเติมน้อยท่านใดนะครับก็ยังไม่มี support Dendro แล้วก็มองหา support Dendro ดีๆอยู่ก็ค่อนข้างที่จะแนะนำน้อง Nahida นะครับผมสำหรับใครที่มีโคเล่หรือว่าปั้นนักเดินทางแล้วก็สามารถใช้ไปก่อนได้ครับแต่ว่าสิ่งที่จำเป็นจะต้องพูดกันจริงๆเลยเนี่ยน้อง Nahida เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าแน่นอนแต่ถ้าคุณมีโคเล่กับนักเดินทางก็สามารถที่จะจบคอนเทนต์ End Game ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าความยากง่ายนั้นอาจจะไม่เหมือนกันเท่านั้นเองเนาะแล้วก็อย่างที่ย้ำเอาไว้ทุกคลิปนะครับผมว่าเกมนี้ไม่มีตัวละคร must have นะครับผมก็สำหรับใครที่จะกดน้อง Nahida นะครับก็ขอให้โชคดีกับการกดกาชากันทุกคนเลยนะครับผมสิบ rolls ทองออกกันรัวๆแบบไม่หลุด rate เลยนะครับผมก็ถ้าได้น้อง Nahida แล้วก็อย่าลืมแวะมาอวดกันด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะบ๊ายบายจ้า